สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดอย สตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามานั่งทอไปบ่นไปตามประสาแม่ๆเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้ช่องสาวดอย สตอรี่ด้วยนะคะ แล้วสาวดอยก็ยังต้องขอบคุณทุก sub ทุกไลค์แล้วก็ ทุกกำลังใจทุกน้ำใจจากช่อง YouTube ทุกๆช่องนะคะ ที่ช่วยผลักดันแล้วก็ทำให้สาวดอยได้มีวันนี้ แล้วสาวดอยก็จะทำหน้าที่ ของผู้ให้ต่อไป เพราะว่าจริงๆสาวดอยก็ทำ หน้าที่แบบนี้มันสาวดอยคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของสาวดอยไปเลยนะ คือเป็นผู้ให้ให้เพื่อให้ ในหลักสัจธรรมที่สาวดอยได้ เรียนรู้ศึกษามาก็คือ การให้เพื่อให้ ให้ไม่มีที่สิ้นสุด การให้นั้นมันไม่ได้มีอะไรเสียหายให้เท่าที่เราให้ได้นะคะไม่ใช่ว่าให้จนให้ไม่ได้ก็จะให้มันก็ไม่ใช่แบบนั้น <laughs> นั่นก็เข้าใจผิดกัน เราให้เท่าที่กำลังแรงกายและใจของเราจะให้ได้นี่คือสิ่งที่สาวดอยทำแล้วก็คิดแต่สำหรับท่านอื่นจะยังไงอันนี้สาวดอยก็ไม่ก้าวก่ายเนาะ ไม่ได้ว่าจะมาสอนหรือมาอะไรใคร เดี๋ยววันนี้ สาวดอยก็กลับมาทอผ้าเหมือนเดิมแต่วันนี้เปลี่ยนสีนะคะ ได้ลายใหม่เครือนี้ได้ผืนเดียวด้วยเป็นงานออเดอร์ของลูกค้า สีแดงดำ ก็ทำไปค่ะทำไป นี่ก็จะวันแม่แล้วนะคะ แม่ท่านอื่นเป็นยังไงกันบ้างแต่แม่สาวดอยคนนี้ วันไหนๆก็เป็นวันแม่สำหรับสาวดอยเหมือนเดิมเพราะสาวดอยก็ยังเป็นแม่ของลูกแล้วก็ทำหน้าที่ของแม่เหมือนเดิม สาวดอยก็เลยจะไม่ค่อยไปอะไรกับวันไหนให้มันเป็นวันอะไรคือทุกวัน ทุกวันที่สาวดอยยังได้ตื่นมาหายใจมีข้าวกินมีงานทำมีอะไร อันนี้คือ <laughs> เป็นวันพิเศษของสาวดอยเสมอ <laughs> อันนี้สาวดอยคิดแบบนี้อันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวของสาวดอยคนเดียวนะสำหรับท่านอื่นสาวดอยก็ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าสาวดอยจะไม่ค่อยไปใส่ใจอะไรมากมาย ทุกวันนี้แต่อยู่ทำไปแต่ละวันก็ทำทำไปค่ะ อยู่เราทำเพื่อสะสางสัมภาระนะของสาวดอยสาวดอยทำเพื่ออยู่เพื่อสะสาง ก็ไม่ได้อยากจะเอาอะไรทำอะไรก็ทำทำไปทำไปแบบทำ ไปแบบไม่อะไรกับอะไรทางความคิดเยอะแยะ ก็คือ มันคือหน้าที่สาวดอยจะคิดอย่างนี้ แม้แต่กับลูกสาวดอยก็ยัง เลี้ยงลูก ในความคิดที่ว่ามันคือหน้าที่ของแม่คนนี้นะคะ ทำไมสาวดอยถึงคิดแบบนี้ ก็ คือมันมันคือหน้าที่จริงๆนะ เนี่ยสาวดอยคิดแบบนี้เพราะว่า ลูก ถ้าเราไม่ให้เขาเกิดมาเราก็ไม่ต้องไปดูแลไม่ต้องไปเลี้ยงเขาแต่เนี่ยเราเป็นคนให้เขาเกิดมา แล้วเราก็ต้องมีหน้าที่ไงคะหน้าที่ที่เราจะต้องช่วยดูแลส่งเสริมแล้วก็ผลักดันให้เขาจนกว่าเขาจะยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองแล้วก็ จะช่วยเหลือตัวเองได้ก็คือ ไม่ต้องไปดูที่ไหนนะดูตัวเราเองเนี่ยเป็นฐานเป็นหลักเลย แม่แม่เรา ดูแลใส่ใจอะไรเรายังไงเราก็ทำกับลูกเราก็ยังต้องต่อกันอย่างนั้น ทีนี้ถามว่า หวังไหมว่าเขาจะต้องกลับมาเลี้ยงอันนี้สาวดอยไม่หวังนะอันนี้จากใจสาวดอยจริงๆสาวดอยเลี้ยงลูกมาคือทุกวันนี้เลี้ยงแบบเออให้เขาแบบได้ ช่วยเหลือตัวเองได้เดี๋ยวเขาได้โตได้ ได้แบบยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้สาวดอยก็หายห่วง ลูกสาวดอยมีสองคน สาวดอยก็จะสอนลูกอยู่เสมอว่า ให้รู้จักช่วยเหลือตัวเองเพราะว่าแม่คนนี้จะไม่ใช่ว่าจะได้อยู่กับลูก จน จนถึงยังไงวันสุดท้ายของลูกหรอกเพราะว่ายังไงแม่คนนี้ก็ต้องไปก่อนลูกสาวดอยคิดอย่างนี้เสมอ แล้วถ้าเกิดว่าลูกช่วยเหลือตัวเองได้แล้วดูแลตัวเองได้แล้วโตแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องไปไปตามทางของเขา เมื่อถึงวันนั้นแม่คนนี้ยังมีลมหายใจอยู่นะ แม่ก็มีจุดหมายปลายทางของแม่เหมือนกันนะแม่บอกลูกแบบนี้อันนี้มันก็เป็นอาจจะเป็นอะไรที่แบบเป็นความคิด ของสาวดอยคนนี้นะ จนลูกสาวคนเล็กเขาก็ถามแม่ แม่จะไปบวชชีเหรอโอ้ยแม่ยังไม่คิดไปไกลขนาดนั้น แม่ก็ก็จะชอบถามแม่แบบนี้ อันนี้มันก็ แม่ นะ ก็ต่างคนต่างคิดก็คุณแม่แต่ละคนก็อาจจะคิดไม่เหมือนกันเนาะแต่คุณแม่สาวดอยคนนี้ก็คิดแบบนี้ เอาละค่ะวันนี้ก็สำหรับ วันนี้ก็พูดคุยกันพอหอมปากหอมคอนะคะ <laughs> แล้วก็สำหรับท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็กราบขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก subscribe ที่มีมาเติมกำลังใจให้กับสาวดอยขอบคุณทุกช่องที่ช่วยดันให้สาวดอยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องไหนขอไม่เอ่ยชื่อเอ่ยนาม แล้วก็ ขอบคุณเป็นหลักก็คือช่องของน้องสาวน้องชายนะคะชาย Channel สาวมณี Channel แล้วก็ขี้เมี่ยง Channel อันนี้เป็นช่องน้องชายที่ สาวดอย ไหว้วานให้เขาช่วยตัดคลิปให้เพราะว่าสาวดอยทำไม่เป็นเนาะนอกจากตัดคลิปแล้วก็ลงให้พร้อมด้วยทำตัดแต่งอะไรให้ทุกอย่างเนี่ยคือขี้เมี่ยง Channel ทำให้หมด ก็อย่าลืมไปติดตามข่าวสาร ของที่เราข่าวที่เราตามมาเนี่ยชอบทางแบบสายไหนก็ไปเพราะว่าในสายในนี้ข่าว ช่องมีหลายช่องเนาะ ท้ายนี้หากมีสิ่งหนึ่งประการใดที่สาวดอยได้พูด ไปแล้วทำให้อาจจะผิดไปเพี้ยนไปติดขัดอะไรประการใดก็กราบขอขมากรรมและขออโหสิกรรมกับทุกๆท่านณตรงนี้นะคะ อโหสิอโหสิอโหสิค่ะและขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญให้ไม่ติดขัดข้องคาในสิ่งใด สว่างไสวตามองค์คุณบารมีไปตลอดกาล สาธุค่ะ